มีอะไรที่น่าสนใจครับอืม นะ เอ่อนะ ถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละมั้งนะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปทำมาหากินนะ กล่าวสั้นๆก่อนวันศุกร์นะฮะวันศุกร์หนึ่งทุ่มพบกับผมแล้วก็คุณอัจฉริยะ ก็จะมาเปิดใจคดีน้องชมพู่บอกมีเซอร์ไพรส์ นะ สำหรับ ในคดี น้องชมพู่มีความคืบหน้าเซอร์ไพรส์นะแล้วก็อัจฉริยะก็จะมาแฉเรื่อง ส่วยเรื่องบ่อนเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็วันศุกร์ทุ่มหนึ่ง นะครับก็วันนี้ก็คงเอาแค่นี้นะใครยังมีคำถามข้อกฎหมายก็ นะก็ลองสอบถามมาทาง inbox ก็ได้ทางเบอร์โทรอะไรก็ได้ว่ามานะถามข้อกฎหมายใครมีเรื่องจะร้องเรียนก็ส่งมา เอาหลักถงหลักฐานมาด้วยไม่ใช่ส่งมือเปล่าเลยนะ นะหรือว่าปั้นเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ไม่เอา ต้องมีหลักมีฐานนะครับและผมยินดีนะพามานั่งไลฟ์สดให้เลยครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แต่ถ้าเรื่องโกหกระวังติดคุกอย่ามาใช้ผมเป็นเครื่องมืออันนี้ก็ฝากไว้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ <coughs> ครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะครับพบกัน สิบโมงเช้า นะครับเป็นประจำทุกวันถ้าว่างนะครับ นะครับก็จะมาจัดรายการให้ความรู้กับประชาชนนะครับ นะข้อกฎหมายข่าวเด่นคดีดังต่างๆนะครับการบ้านการเมืองอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมาให้ความรู้กันแบบ ตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่โกงไปโกงมานะครับ นะครับนะตรงไปตรงมานะครับมีเรื่องที่สังคมอยากรู้เยอะ นะครับนะแล้วก็สื่อมวลชนหลายช่องอาจจะไม่กล้าพูด นะครับนะแต่ผมกล้าพูดต้องไปแคร์เจ้าของร้านสะดวกซื้อ นะครับไม่ต้องแคร์อ่าเขาเรียกอะไร นะเจ้าของสินค้าต่างๆนะไม่ต้องแคร์รัฐบาลหรือฝ่ายค้าน นะครับเพราะว่าผมไม่ได้สังกัดพรรค ไม่ได้สังกัดอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็รายการเราก็จะให้ความรู้กันแบบตรงไปตรงมาพี่น้องประชาชนก็จะได้ ความรู้กันเต็มที่ นะฮะเต็มที่นะฮะ นะครับนะ ได้ได้ความรู้กันแบบเขาเรียกเขาเรียกอะไร เต็มที่เต็มทางเลยนะครับนะทั้งทาง Facebook YouTube TikTok ก็พี่น้องก็เข้ามานะฮะ เรามีทั้งหมดสามแพลตฟอร์มนะครับ เวลามองจอก็อาจจะเหลียวซ้ายแลขวาอะไรต่างๆนะฮะไม่ได้กลัวว่าใครจะมายิงนะครับแต่ว่ามันมีอ่าอ่าเขาเรียกอะไร มือถือทั้งหมดหลายเครื่อง นะครับมีมือถือหลายเครื่องที่ต้องมองซ้ายมองขวา นะไม่ใช่ว่ากลัวคนมายิงหัวหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้มีหลายเรื่องหลายราวที่เราจะมาพูดกันนะครับนะอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเยอะแยะมากมาย นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับอืมช่วยกันแชร์นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเนื้อหากันสบายสบายสบายทักทายสวัสดียามเช้าวันนี้วันอะไรครับ นะครับวันนี้วันอะไรครับวันพุธนะฮะ นะครับวันศุกร์ผมนัดคุณอัจฉริยะไว้หนึ่งทุ่มตรง ใครที่เป็น เอฟ ซี อัจฉริยะก็มาฟัง นะครับอัจฉริยะเขาจะมาพูดเรื่อง คดีสำคัญสำคัญหลายเรื่องคดีตำรวจ นะ ร้องเรียนตำรวจการร้องเรียนต่างๆคดีน้องชมพู่มีความคืบหน้าอัจฉริยะบอกว่าวันศุกร์อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์คดีน้องชมพู่ นะใครอยากจะรู้ว่า อัจฉริยะจะมีคดีจะจะเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรก็ก็ลองดูนะฮะนะก็บอกว่า นะจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องคดีน้องชมพู่มากขึ้น นะครับมีความคืบหน้านะครับในการดำเนินคดีอะไรต่างๆนะฮะคุณอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะส่วนจะ เซอร์ไพรส์อย่างไรนั้นก็รอคุณอัจฉริยะเข้ามาชี้แจงเองนะครับคดี นะครับบ้านกกอกการดำเนินคดีมีความคืบหน้า มากขึ้น นะครับอัจฉริยะจะมาชี้แจงในวันศุกร์แล้วก็คดีร้องเรียนตำรวจคดีอะไร